สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ มีเพื่อนๆผู้ชมนะครับ ผู้ติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับ โทรเข้ามาหาผมว่าพี่ครับอยากจะให้พี่แนะนำวิธีการต่อกระจกมองข้างของ Isuzu ALLNEW DMAX ให้หน่อยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ผมก็เลยทำคลิปขึ้นมาลัดคิวให้เลย ปกติพรุ่งนี้ครับ ผมจะเอาคลิป เรือนไมล์เปลี่ยน ไฟ LED เรือนไมล์ลงนะครับ ก็เลยเพื่อนๆเขาขอมาก็คือผมก็เลยทำคลิปลัดคิวให้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้าง ALLNEW DMAX นะครับ รุ่น 6 สายนะครับ เป็นปรับเนื้อกระจกไฟฟ้านะครับ แต่ว่ายังพับมือแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ เพื่อนๆเขาบอกว่าอยากใช้และทำ แนวทางในการต่อนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงวิธีการต่อเป็นยังไงแบบไหนยังไงนะครับ มาถึงเรื่องระบบสายไฟของปลั๊กก่อนนะครับ ปลั๊กตรงนี้นะครับ ปลั๊กสายไฟเนี่ยครับ เป็นรุ่น8 สายนะครับ ก็คือ พับไฟฟ้าด้วย แต่เราก็ใช้กันได้นะครับ ก็เนี่ยครับ ที่ใช้สำหรับรุ่นกระจกไฟฟ้า 6 สายนะครับ ก็จะมี นี่นะครับ2เส้นนี้ <coughs> เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ4เส้นตรงนี้ เป็นตัว ปรับเนื้อกระจกนะครับ แล้วก็อีก4เส้นตรงนี้เนี่ย สำหรับกระจกมองข้าง6สายไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แค่6เส้นแค่นี้ ผมให้ดูพินเป็นหลักนะ อย่าดูสีสายไฟ ถ้าดูสีสายไฟเนี่ย แต่ละรุ่นแต่ละปีจะไม่เหมือนกัน ให้ดูพินเป็นหลักนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้เนี่ย มีผู้สนใจชมเยอะ มีคอมเมนต์ขอมาเยอะ ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการต่อเข้ากับสวิตช์ตัวนี้ด้วยอย่างละเอียดเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไปทำได้ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผม จะบอกให้เป็นแนวทางก่อนว่าเส้นไหนทำหน้าที่อะไรยังไงแบบไหน แล้วก็ test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต test ให้ดู ว่า ไฟเลี้ยวกับเนื้อกระจกพับได้นะครับ โอเค เรามาลองกันดูนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ให้ดังกลึกนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็2เส้นตรงนี้ เป็น ไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ อันนี้เป็น ไฟบวกนะครับ ตัวนี้เป็นไฟลบ เห็นไหมครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็จะทำงานต่อแค่2เส้นตรงนี้เท่านั้น นะครับ เมื่อกี้ผมให้ดูแล้วนะครับ วิธีการต่อไฟเลี้ยวนะ คราวนี้จะมาถึง การต่อไฟเข้าตัวปรับเนื้อกระจกนะครับ ว่าที่ผมบอกครับว่าใช้4เส้น นี่นะครับใช้4เส้นตรงนี้ นะครับ ถ้าเราต่อครบ4เส้น ตัวเนื้อกระจกตรงนี้ครับก็จะสามารถปรับขึ้นปรับลงซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ผมต่อเข้ากับสวิตช์ให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะได้เห็นว่า มันสามารถทำงานได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ ดูนะ ปรับขึ้นนะ ปรับลงนะครับ ทางด้านขวานะครับขวามือเรา ทางด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เราต่อแค่ ใช้แค่6เส้นนะครับ2เส้นนี้ก็คือไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง4เส้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับเนื้อกระจกนะครับจะมีลบจะมีบวกตามสไตล์ของเขานะครับ เนี่ยครับเป็นแนวทางให้เพื่อนๆต่อกระจกมองข้าง D-Max รุ่นปรับเนื้อกระจก ไฟฟ้าพับมือมีไฟเลี้ยวนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นรุ่น กระจกมองข้าง ALLNEW DMAX รุ่นสายไฟ6เส้นนะครับ ถ้า เพื่อนๆ มีคำถามหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรนะครับก็โพสต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าผมมีปัญญาทำได้มีความสามารถทำได้มีอุปกรณ์ในการทำได้ ผมก็จะทำให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางในการซ่อมรถแต่งรถปรับปรุงรถของเราเองได้โดยที่ไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าคลิปนี้มีผู้สนใจเยอะเดี๋ยวผมจะสอนอย่างละเอียดนะครับว่าต่อสายไฟยังไงตรงไหนไฟเข้าตรงไหนไฟออกตรงไหนไปข้างซ้ายข้างขวาให้เพื่อนๆสามารถไปทำเองได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ